Whatever you want, I got it. Can't stop.
สวัสดีครับผมอยู่ผมแมนนะฮะที่ TS Motorsport ศรีนครินทร์นะฮะวันนี้มี Benz C43 นะฮะเข้ามาติดตั้งสินค้าช่วงล่างกับทางเรานะฮะนั่นคือสินค้า Hardrace นะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะสินค้าที่จะติดตั้งเข้าไปในรถคันนี้นะฮะวันนี้จะมี 2 รายการด้วยกันนะฮะรายการแรกคือตัวนี้ครับผมเป็นปรับมุมแคมเบอร์หน้าบนนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อมาครับตัวนี้คือปรับมุมแคมเบอร์ด้านหลังนะฮะรถคันนี้นะจะมีปัญหาคือในเรื่องของการกินยาง แล้วก็ล้อแบะเข้าด้านในนะฮะทางเราก็มีสินค้ารองรับสำหรับรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งรีบจากกันไปไหนนะฮะเราจะพาไปดูในส่วนของขั้นตอนการติดตั้ง และก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะเราจะพาไปชม fitment สวยๆกัน รอติดตามกันครับไป
Find my focus to see who the goat is, to notice deep down. Yeah, I got what you need. Only heat what I drop on the beat. Only wins, not a defeat. Too hot for the streets, can't stop what I preach now. Nah. Never caught a beat down. Never. If I do though, I would get a rebound. Gotta zoom out, find my focus to see who the goat is, to notice deep down. What? Gotta keep on moving. Yeah.
แล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Mercedes-Benz C43 คันนี้นะฮะที่วันนี้ได้เข้ามาติดตั้งตัวสินค้า Hardrace กับทางเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวปรับมุมแคมเบอร์ด้านหน้านะฮะหรือว่าตัวปรับมุมแคมเบอร์ด้านหลังนะครับก็เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นนะฮะลดอัตราการกินหน้ายางด้านในนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยจัดทรงตั้งศูนย์นะฮะได้อิสระมากขึ้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะฮะที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะฮะที่หน้าเพจของ TS Motorsport นะฮะหรือว่าเพจ Hardrace Thailand ก็ได้นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำนะฮะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
Need. Got what you want. Yeah, I got what you need. I got what you want, and I got what you need now. Yeah. Got what you want. Yeah. Got what you need. Yeah, I got what you want, that I got what you need, that I got what you want now.